สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกรอบหนึ่งนะคะสวัสดีอีกคลิปหนึ่งนะคะ
อีกคลิปหนึ่ง
ของวันพุธวันพุธที่ ยี่สิบ นะคะ
ค่ะ พี่แหม่ม
เรามาเจอกันอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปลดราคาคืนกำไรให้กับ เอฟ ซี นะคะ
อืมนี
จากที่ได้ทำคลิปมานานเป็นเอ่อคลิปแรกก็
่
ยี่สิบแปด สิงหานะคะของร้านแคคตัสเมืองสุรินทร์มาวันนี้ถึง
โอ้ ค่ะพี่แหม่ม
ยี่สิบ ธันวาแล้วก็หลายเดือนแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรามาคืนกำไรให้ลูกค้ากันสิ้นปีนะคะ
อืม คลิปนี้
ถือว่า เป็นปีใหม่
ลดราคา ทั้งคลิปเลยใช่ไหมคะพี่แหม่ม <laughs>
ใช่แล้วค่ะทั้งคลิปเลย สมมุติว่า หนึ่งพัน บาทก็เป็นแปดร้อย
อ๋อ
บาทรวมส่ง
นี
หนึ่ง่พันสองร้อย ก็เป็น หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะคะ
อืม
แล้วก็ สองพัน ก็ หนึ่งพันแปดร้อย สองพันห้าร้อย ก็ สองพันสามร้อย ลดไปกระถางละ สองร้อย เลยค่ะ
นี่นะคะโอ้
นะคะ
ลดเยอะเลย
คุ้มจุกๆเลยค่ะ คุ้มจุกๆเลยวันนี้
โอ้โฮ สำหรับคลิปนี้หนูว่าน่าจะหมดแน่เลยนะพี่เนาะ
<laughs> คืนกำไรให้ลูกค้าบ้างเนาะ
นี่ไปเดี๋ยวเราไปดูก่อนเลยนะพี่เนาะ
มาดูก่อนเลย
อ่ะ เริ่มต้นเลยพี่แหม่ม
เริ่มต้นเลยดีกว่า
คลิปนี้อย่าพลาดนะคะ
อย่าพลาดนะคะ อย่าพลาด
นี่ มาดูกันกับราคา
โอเค เป็นอาอาจจะไม่เรียง number เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางกระถางเราขายไปแล้วนะคะ
ค่ะพี่แหม่ม อืม จ้ะ
ก็ต้นนี้ต้นแรกเลย
อืม
หนึ่งพัน
ค่ะ
บาทหมายเลขสองนะคะ
หนึ่งพันบาทหมายเลขสอง
เป็นราคาเอ่อบอกบอกไปว่า หนึ่งพัน บาทก็ลดไป สองร้อย ก็ทั้งหมดก็เป็น แปดร้อย บาทรวมส่งนะคะ
เราบอกแปด
แต่เราบอกราคาเต็มหรือว่าบอก แปดร้อย
บอกแปดร้อยเลยดีกว่า
โอเค
จากหนึ่งพันบาท
ได้เลย จ้ะ
อย่างนี้ดีกว่าเนาะ
งั้นก็ได้นะ
จ้ะ
แปดร้อย บาทหมายเลขสองค่ะ
นี่ นี่หมายเลขสองนะคะ
ค่ะ
ราคาเต็มคือหนึ่งพัน
หนึ่งพัน นะคะหนึ่งพัน
คลิปนี้เอาไปแปดร้อยบาทอ่ะเบอร์สอง
แปดร้อยบาทนะคะ เบอร์สองน้องเป็นด่างม่วงนะคะด่างม่วงนะคะชมพูนะคะ
ทางม่วงเลย โอ
ต้น้นี้ฟอร์มก็ประมาณนี้นะคะไม้ในกระถางแปดนิ้วนะคะ
ค่ะ สวย
แปดร้อยบาทหมายเลขสองนะคะ
สวยเหมือนกันเลย แปดร้อยบาทนี่
เซลล์ต้นที่สองนะคะ
ค่ะพี่แหม่ม
หนึ่งพัน บาทหมายเลขสามเหลือแปดร้อยบาทหมายเลขสามค่ะ
ค่ะ นี่จากหนึ่งพันโอ
ต้นนี้สวยคุ้ม
้
ต้นนี้สวยคุ้มเลย เพราะว่าใบใหม่มาก็ด่างสวยดีมาก
อืม ด่างแบบชัดเลย
และน้องได้สองยอดด้วยนะคะ มีสองยอดด้วย
อ๋อ กระถางนี้สองยอดเลย
ในราคาเพียงแปดร้อยบาทเท่านั้นเอง จัดเลยค่ะ เอฟ ซี ต้นนี้จัดได้เลย
หนูว่าน่าจะหมด หมดแน่เลย
<laughs> หมดก็หมด เดี๋ยวค่อยหาเอาใหม่กันนะคะ
นี่ แปดร้อย
แปดร้อยบาทหมายเลขสามค่ะ
เบอร์สามค่ะ เอฟซีอาร์
เบอร์สามต้นนี้สวยสวยเลย สวยทุกต้นล่ะ
สวยแล้วก็คุ้มนะคะ
ต่อไป
ลดอีกโอ้
แปดร้อยบาทหมายเลขสี่ค่ะ
นี่เบอร์สี่ค่ะ
เบอร์สี่ค่ะ
โอ้ย ด่างแบบ
ด่างแบบนี้เลยนะคะ ด่างแบบนี้เลย
สวยเลยดู
ค่ะ
ก้านชมพูเลยนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
การออกชมพูชมพูหน่อยค่ะ
อืม
ไม้พื้นไม้ พื้นไม้เป็นสีส้มนะคะ
ค่ะ
เขมรผู้ไทยย่อมพลาดนิดหน่อยค่ะ
<chuckles>
ขำตัวเองอันนี้ค่ะ
ขำๆ
ถ้าพูดเร็วก็จะรวนไปนิดนึง
ค่ะ <chuckles>
เอ่อจาก หนึ่งพัน บาทหมายเลขสี่ก็เหลือ แปดร้อย บาทนะคะ
นี่
รวมส่งค่ะ
รวมส่งแปดร้อย บาท เบอร์สี่ค่ะ
ค่ะเบอร์สี่นะคะ เบอร์สี่สวยสวยนะคะสวยจริงๆนะคะ
อืม จัดเลยนะคะ
ต่อไปค่ะ เบอร์แปดค่ะ
เบอร์แปด อื้อฮือ ใบใหญ่
ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
ๆ ป้ายใหญ่ ๆ เลยด่างแบบ
ค่ะด่างป้ายค่ะด่างป้ายแปดร้อยบาทเบอร์แปดค่ะ
อืมด่างป้าย เบอร์แปดนะคะนี่แปดร้อย
ต่อไป
รวมส่งแล้ว
รวมส่งแล้วนะคะ รวมส่งแล้วคุ้มสุดคุ้มน่ะ ไม้ได้ได้ได้ฟอร์มใหญ่ขนาดนี้แล้วสีออกขนาดนี้ก็คุ้มแล้วค่ะแปดร้อย
ที่คลิป คลิปเมื่อเช้าก็
สวยในฟอร์ม
สวย อันนั้นคือสวยแบบราคาเต็ม
สวยฟอร์มสวยนะคะฟอร์มราคามาตรฐานที่ถูกแล้วนะคะ
คลิปเมื่อเช้าแล้วก็มารับคลิปนี้อีกนะคะในราคาลดเนาะพี่เนาะ
มารับคลิปนี้อีกนะคะ <laughs> ใช่แล้วค่ะ
คุ้มมาก อา มาดูต่อไปเลย
อ่าอันนี้ก็ เบอร์สิบเอ็ดค่ะ
เบอร์สิบเอ็ด
แปดร้อยบาทเบอร์สิบเอ็ดค่ะ
อืม นี่ก็สวย โอ้ ใบใหญ่ๆนะพี่เนาะ เนี่ย
ค่ะ เลี้ยงกว่าจะได้โตขนาดนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลานานเหมือนกันนะคะคุ้มเลยในราคานี้นะคะชมพูม่วงๆเลยค่ะ
ใบกลมๆใหญ่ๆอืม ชมพูม่วงเลย
เบอร์สิบเอ็ดต่อไปเบอร์เก้าค่ะแปดร้อยบาทเบอร์เก้าค่ะ
เบอร์เก้า แปดร้อยบาท เบอร์เก้า ดูค่ะ โอ้โฮ สวยเหมือนกัน
สวยนะคะ สวยเหมือนกันนะคะ
นี่
ต่อไปค่ะ
อืม อันนี้ใบเขาแบบ
แปดร้อยบาทเบอร์สิบค่ะ
ฟอร์มสวยนะพี่นะดู
ฟอร์มเขาได้ค่ะฟอร์มฟอร์มไม้กำลังจะได้ฟอร์มค่ะ
ดูนะคะ อืมนี่
กัดสีหน่อยก็จะสวยนะคะ เป็นสีเขียวตองอ่อนนะคะ เขียวตองอ่อนนะพื้นใบอะค่ะ
เขียวตองอ่อนด่าง
พื้นใบเขียวตองอ่อน
จ้ะ
ก้านออกเป็นสีม่วงเลยค่ะ แล้วก็ทรงใบก็โอเคมากเลยนะคะ
อืมนี่ ค่ะ พี่แหม่ม
แปดร้อยบาทเบอร์สิบค่ะ
เบอร์สิบนะคะนี่
ต่อไปค่ะ
อืม
แปดร้อยบาทเบอร์สองเออทำไมมาอยู่ตรงนี้นะคะแปดร้อยบาทเบอร์สองนะคะตอนนี้หวานหวานนะคะ
เบอร์สอง อืม โอ้
หวานหวานน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ดูความด่างเขาแบบ
ด่างกระจายเต็มใบมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะพี่แหม่ม
แปดร้อยบาทหมายเลขสองค่ะ
แปดร้อยบาท เบอร์สองนะคะ
ต่อไปหวานหวานอีกต้นหนึ่งค่ะ
อืม ต้นนี้ก็สวย
แปดร้อยบาทเบอร์สิบสองค่ะ
ดูค่ะ โอ้ เขาด่าง อันนี้ชมพูแดง
เป็นชมพ
โอ้
ู
มันออกยังไงนะพี่
พื้นใบเขียวตองอ่อน
อืม
สวยนะ
ส่วนมากเราจะเห็นแบบพื้นดำเนาะพี่เนาะ
สวย พื้นดำพื้นพื้นดำพื้นม่วงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้พื้นเขียว
อันนี้เป็นเขียวตองอ่อน พี่ว่ามีเสน่ห์ไปอีก
ใช่เนี่ย
อีกอีกแบบหนึ่งนะคะ
อนาคตดีเหมือนกันนะนี่
น้องก็จะด่างกระจายกระจายแบบนี้นะคะ
สวยนะคะนี่
แปดร้อยบาทหมายเลขสิบสองค่ะ
เบอร์สิบสองนะคะนี่
ค่ะ
ราคาแปดร้อยนี่คือแบบ
ใช่แล้ว
คุ้มมากเลย
คุ้มคุ้มนะคะ เป็นไม้ใหญ่นะคะ ส่วนมากกระถางแปดนิ้วแล้วนะคะ
อืม แปดร้อยหมดหรือยังคะ
ต่อไป
เอายังยังยังมีนี่
ยังมีค่ะหนู อันนี้ แปดร้อยบาทเบอร์สิบเอ็ดค่ะ
เบอร์สิบเอ็ด อืม เบอร์สิบเอ็ดนี้จะเป็นพื้นดำ
เป็นพื้นดำเป็นไม้ดำนะคะ
นี่ ดำเขาจะดู
ไม้ดำใช่ค่ะ
ดูยากหน่อย ความด่างเขา
สียังไม่ค่อยออกนะคะยังไม่ค่อยออก
ค่ะ แต่ฟอร์มใหญ่นะพี่
ต่อไปเป็นฟอร์มใหญ่นะคะ ต่อไปค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็ลดไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทก็แล้วกันค่ะ
จากเท่าไหร่คะพี่แหม่ม
จากข้างกระถางนะคะ ข้างกระถางหกร้อยห้าสิบบาทก็เหลือห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะ
หกร้อยห้าสิบอืม เหลือห้าร้อยห้าสิบนะคะ จากหกร้อยห้าสิบนี่
ค่ะ เป็นลูกคิงเรนค่ะคิงเรนออกเป็นสีชมพูนะคะ
อ๋อลูกคิงเรน นี่ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบหมายเลขสองนะคะเฉพาะคลิปนี้นะคะ
นี่
เฉพาะคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ
เบอร์สองนะคะ
คลิปหน้าก็จะเป็นราคาเดิมนะคะ
อืม
ต่อไปหกร้อยห้าสิบเบอร์หนึ่ง
ห้าร้อยห้าสิบ
เป็นห้าร้อยห้าสิบค่ะ
<chuckles> เนาะ
เบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง อันนี้เบอร์หนึ่งนะคะ นี่กระถางนี้
ใช่แล้ว ต่อไปห้าร้อยห้าสิบเบอร์สี่ค่ะ
โอ้ เบอร์สี่สวยเลย
สวยมากนะคะชมพ
ชมพูแบบนี้เลยค่ะพี่แหม่ม
ู ชมพูชัดๆเลยนะคะ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบนะคะ สี่ร้อยห้าสิบจากห้าร้อยห้าสิบค่ะ
อืม ค่ะ อ๋ออันนี้สี่ร้อยห้าสิบมีกระถางกระถางหนึ่ง
ต่อไป กระถางเดียวค่ะกระถางเดียว
มีกระถางเดียวนะคะ
ต่อไปอันนี้แปดร้อยบาทค่ะ
แปดร้อย โอ
ส้วยเลย
สวยมาก
อันนี้แปดร้อยสวยมากเลย
สวยมากเลยค่ะกระถางเนี้ย
จัดต่อได้เลย สวยมากๆ
เนี่ยอือหือ
แปดร้อยบาทโอเค
จากเก้าร้อยเหลืออยู่แปดร้อย
เหลืออยู่แปดร้อยนะคะ
รวมส่งแล้วนะคะ เอฟซี
ค่ะ อันนี้เป็นของขวัญให้น้องแอดมิน
อ๋อ นี่ขอบคุณมากเลยนะคะ
ให้น้องเจี๊ยบนะคะ น้องเจี๊ยบเพราะว่าน้องมา
<chuckles> สวยมาก
น้องมาไกลแล้วก็แบบลำบากที่จะขนไปทางนู้นนะมันก็ยังไม่ได้ให้ให้อะไรเป็นให้น้องเลย
<chuckles> ค่ะพี่แหม่ม
อันนี้ก็ฟลอริดานะกล้วยฟลอริดานะคะห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะ
กล้วยฟลอริดา ห้าร้อยห้าสิบนะ ฟลอริดานี่นะคะ
ค่ะ
นี่
อันนี้เป็นกล้วย
กล้วยอะไรคะ
ว้าค่อมด่างกล้วยน้ำว้าค่อมด่าง
อ๋อ น้ำว้าค่อม
ด่างดีนะ
โอ้ดูความด่างเขา
น้ำว้าค่อมก็คือน้ำว้าต้นเตี้ย
อ๋อพันเตี้ยใช่ไหมคะอืม
น้ำว้าไซส์พันเตี้ยแล้วก็ด่างนะคะ ด่างดี ต้นนี้รากเดินดี
โอ้แข็งแรงมากดูลำต้น
หกร้อยห้าสิบรวมส่ง
หกร้อยห้าสิบ
อันนี้ปาปัวนิวกินียังไม่ค่อยแข็งแรง เดี๋ยวรอรอคลิปหน้าก็แล้วกันค่ะ
อ๋อจ้ะ
แต่ถ้าขายก็จะอยู่ที่เอ่ออยู่ที่
อืม กี่บาทดี
โอ้พี่ประหลัดยังไม่ติดราคาเลยเพราะว่ายังไม่แข็งแรงเขาก็เลยยังไม่ได้ติดราคา
อืมอย่างนะคะ โอเค
ต่อไป
มาดู
ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท เราก็เหลือ หนึ่งพัน บาทรวมส่งค่ะ
จากพันสองร้อย
เหลือหนึ่งพันบาทรวมส่งค่ะ
หนึ่งพัน นี่นะคะ มาดู
อ๋อ พันสองร้อย หมายเลขหนึ่งอยู่ทางนี้ขอโทษที
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งน้องเป็นชมพูหวานหวานนะคะ
มาดู
ชมพูหวานหวาน
อืม นี่เลย ชมพูอย่างนี้เลยค่ะ
ด่างแบบนี้นะคะ
โอ้
หนึ่งพันบาทหมายเลขหนึ่งค่ะ
สวยมาก นี่ จากหนึ่งพันสองร้อยนะคะ
ใช่แล้วจาก หนึ่งพันสองร้อย
เหลือหนึ่งพันบาทถ้วน
นะคะ เหลือหนึ่งพันบาทถ้วนรวมส่งหมายเลขหนึ่ง
รวมส่ง อือหือคุ้มมากอ่ะ เบอร์หนึ่งค่ะ
คุ้มค่ะคุ้มเบอร์หนึ่งค่ะ
เอฟซี รีบเลยนะคะ
ต่อไป หนึ่งพันบาทเบอร์สองค่ะ
เบอร์สองนี่ อันนี้จะแบบโทนดำ
โทนดำค่ะ เป็นไม้ดำพื้นดำนะคะ
สวยไม้ดำ ค่ะ พี่แหม่มด่าง
แบบนี้เลยนะคะ
เบอร์สอง
ต่อไป หนึ่งพันบาทเบอร์สามค่ะ
อื ม เบอร์สามก็สวยนะคะดู
สวยนะคะ เป็นไม้ม่วงนะคะ
ชอบ
พื้นม่วงนะคะ ก้านสีม่วงสวยทรงสวยเลยนะคะ
นี่พื้นม่วง ค่ะพี่แหม่ม
หนึ่งพันบาทเบอร์สามค่ะ
นี่ เบอร์สามนะคะ หนึ่งพันบาท
จ้ะ ต่อไปหนึ่งพันบาทเบอร์สี่ค่ะ
จากพันสองนะคะ โอ้ เบอร์สี่ด่างแบบนี้เลย
โอ้อันนี้ก็สวยเด้อ อันนี้ก็สวยเด้อนะคะ
เนี่ยสวย นี่คือสวยเลย
จ้ะหนึ่งพันบาทเบอร์สี่ค่ะ
นี่เบอร์สี่นะคะ นี่
ใบใหม่มาด่างสวยนะ
ดู
ด่างสวยชัด
จากพันสองเหลือ
ใช่แล้วนะคะ
หนึ่งพันถ้วนรวมส่งแล้ว
หนึ่งพันบาทเบอร์ห้าค่ะ เบอร์ห้า
เบอร์ห้า อู้ ใบใหญ่ๆ
ใบใหญ่ๆเลยค่ะ
หนาๆนะคะ พี่แหม่มเนาะนี่
ค่ะ
สวยเหมือนกัน
สวยเหมือนกันนะคะ สำหรับต้นนี้จะการูด้าไม้ดำติดด่างนะคะ จากเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
ก็เหลือ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
นี่ จากเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ นี่การูด้า เหลือหกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
รวมส่งนะคะนี่
ติดด่างด้วยนะคะ ติดด่างด้วย
น้องติดด่าง อ๋อจ้ะ
ค่ะ
นี่นะคะความด่าง
รวมส่งแล้วค่ะ
โอเค
โอเค ต่อไปค่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาท ไม้เลขห้า เหลือ หนึ่งพัน บาทไม้ดำค่ะ
อืม โอ้ ดำแบบ ดำม่วงเลยนะพี่
ใช่ดำม่วงค่ะ ดำม่วง
เนี่ย อนาคตดีเหมือนกัน
หนึ่งพันบาทเบอร์ห้าค่ะ ตัวนี้
หนึ่งพันบาทเบอร์ห้า
ต่อไป หนึ่งพันบาท เบอร์เจ็ดค่ะ
เบอร์เจ็ด อืม ด่างสวยนี้เลย
แบบนี้เลยนะคะแบบนี้เลยค่ะ
ออกแดงแน่เลยใช่ไหมคะ
มีโอกาสได้นะ อันเนี้ย
อ๋อ
รอให้แบบว่ากัดสีเต็มที่อ่ะ ยังไม่ยังไม่แน่ใจมันจะออกเป็นสีอะไรโทนไหน
ค่ะ พี่แหม่ม
ต่อไปนะคะ
อืม
หนึ่งพันบาท เบอร์แปดอู้ อันนี้สวยเด้อสวยสวย
เบอร์แปด อื้อหือ เบอร์แปดสวยเลย
ค่ะ ด่างอย่างนี้
นี่ เบอร์แปดค่ะ เอฟซีอ่ะ
หนึ่งพันบาท เบอร์แปดนะคะสวยงามมากจากพันสองร้อยบาทค่ะ
จากพันสองเหลือหนึ่งพัน โอ้
จากพันสองร้อยบาทค่ะ
เหลือหนึ่งพันรวมส่งแค่นั้นเอง
ใช่แล้ว ต่อไปเบอร์เก้าค่ะ
เก็บเลย
เบอร์เก้า
เบอร์เก้าก็สวยเนี่ย
ก็สวย
แปดกับเก้าอ่ะ
ก็สวยนะคะ แปดกับเก้าเป็นไม้แบบ
อืม
เออเป็นที่เดียวกันมาจากที่เดียว้กันไม่แตกต่างกันเลยนะคะ
โอ มาจากนี่ สวยเหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอฟซี
หนึ่งพันบาท เบอร์แปดกับเบอร์เก้าค่ะจัดไป
นี่ รับคู่ไปเลย
คู่ไปเลยค่ะ คู่ไปเลย
รวมส่งแล้วนะคะแล้วก็ลดอีกโอ้โห
รวมส่งแล้ว ใช่แล้ว
คุ้มมากเลย
คุ้มค่ะ คุ้ม ต่อไป หนึ่งพันบาท เบอร์หกค่ะ
เบอร์หกอืม
ไม้ม่วงค่ะ ไม้ม่วง
เป็นไม้ม่วงอ๋อ
ค่ะ
นี่เลย
กัดสีจะออกเป็นออกแดงๆหน่อยเนาะ
ค่ะพี่แหม่ม
หนึ่งพันบาท เบอร์หกค่ะ ต่อไปค่ะ หนึ่งพันบาท เบอร์สิบเอ็ดค่ะ
เบอร์สิบเอ็ด
ลูกผสมเศรษฐีเงินหนานะคะ
อืม เป็นลูกผสม ด่างด้วย
ค่ะ ด่างด้วย เศรษฐีเงินหนาด่าง
นี่
หนึ่งพันบาท เบอร์สิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
อันนี้
เบอร์
อ๋อ อันนี้เป็นเป็นต้นหนึ่งพันบาท เป็นต้นแปดร้อยค่ะแปดร้อยบาทเบอร์หกค่ะ
อ๋อกระถางนี้ แปดร้อยนะคะ จากหนึ่งพันเหลือแปดร้อยนี่เบอร์หกกระถางนี้นะคะนี่
เบอร์หก ใช่แล้วค่ะ ค่ะ มาอยู่ตรงนี้งงงวยเลย
<laughs>
ต่อไปนะคะหนึ่งพันบาท เบอร์สิบค่ะ
หนึ่งพันบาทเบอร์สิบก็เป็นลูกผสมเหมือนกัน
เศรษฐีเงินหนาผสมโชคเก้าชั้นด่างค่ะ
อืม นี่
เบอร์สิบนะคะเบอร์สิบในราคาหนึ่งพันบาท
เบอร์สิบ
ต่อไปหนึ่งพันบาทเบอร์สิบสามค่ะ
เบอร์สิบสามนะคะกระถางนี้
ค่ะ เศรษฐีเงินหนาผสมโชคเก้าชั้นด่างนะคะลูกผสมนะคะ
ลูกผสม อืม จากพันสองเหลือหนึ่งพันบาทถ้วน
ค่ะ ต่อไปนะคะหนึ่งพันบาทเบอร์สิบสองค่ะ
เบอร์สิบสอง
เป็นไม้ ไม้อะไร
ออก
ไม้ ไม้ม่วงก็ไม่ม่วงนะ
ส้ม
ส้มสนิม
อืมส้มส้มดูกระดูกเขาแบบชัดมากเลย
จากกระดูกชัดกระดูกเหลี่ยม น่าจะไปทำสีได้นะคะ นี่ไปผสมทำสีได้สวยนะคะ
ค่ะพี่แหม่ม
ไปบีดเป็นสี
อืม
color ได้ ผสมกับไม้ด่างขาว
อ๋อ
ต่อไปหนึ่งพันบาทเบอร์สิบสี่ค่ะ
นี่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ก็สวย
เบอร์สิบสี่ก็สวยนะคะลายแบบนี้เลย
อืมดู
ลายแบบนี้เลยนะคะ
ใบยาวๆแบบนี้นะคะนี่
ค่ะหนึ่งพันบาท เบอร์ เบอร์สิบห้าค่ะ
เบอร์สิบห้า เบอร์สิบห้าจะแบบ
เป็นไม้เขียวอ่อนเขียวตองอ่อนนะคะ
ไม้เขียว
พื้นใบเขียวตองอ่อน
มีด่าง เขียวด่างนะคะนี่
ค่ะเขียวด่าง เขียวด่างนะคะ
เบอร์สิบ เท่าไหร่นะ
หนึ่งหนึ่งพันบาทเบอร์สิบห้า
เบอร์สิบห้า <laughs>
ค่ะ อันนี้หนึ่งพันบาทเบอร์สิบเจ็ดค่ะ
เบอร์สิบเจ็ดโอ้ไปเบอร์สิบเจ็ดก็เขียวเหมือนกันพี่แหม่ม
ใช่ค่ะ อันนี้น้องจะเป็นชมพูนะคะ เป็นลูกลูกต้นนี้ค่ะ
อ๋อ นี่นี่
ลูกต้นนี้
อันนี้ต้นแม่เขานะคะนี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่
หนึ่งพันบาทเบอร์ใช่ค่ะ
จะกัดสีแบบนั้นเลยนะคะ
เบอร์สิบเจ็ดค่ะเบอร์สิบเจ็ดต่อไปค่ะหนึ่งพันบาทเบอร์สิบหกค่ะ
เบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบหกนะคะ นี่
ชมพูนะคะชมพูเขียวนะคะ
โอ้ชมพูเลย ว้าวเลย
หนึ่งพันบาทเบอร์สิบหกค่ะ จากหนึ่งพันสองร้อยต่อไปหนึ่งพันบาทเบอร์สุดท้ายเบอร์สิบแปดค่ะ
เบอร์สิบหก เบอร์สิบแปดโอ้เป็นใบใหญ่ๆเหมือนกัน นี่
ค่ะ
ด่างป้ายๆเลยนะคะ
ด่างป้ายๆใหญ่ๆนะคะ สวยงามนะคะ
มีกี่กระถางนะคะพี่แหม่ม
มีเอ่อข้างกระถางมันสิบแปดแต่ว่าจริงๆอ่ะไม่แน่ใจน่าจะไม่ถึงหรือเปล่าหนูน่ามีบางกระถางที่ขายไป
สิบแปดเนาะ อ๋อค่ะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยก็เหลือหนึ่งพัน
เหลือหนึ่งพันบาทนะคะหนึ่งพันบาท
มีประมาณสิบแปด
ค่ะ มีประมาณสิบแปด
สิบแปด number นะคะ <laughs> ต่อไปเลยจะเป็น
ค่ะสิบแปด number ต่อไปต้นละ สองพัน บาทนะคะ สองพัน บาทจะเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่งค่ะ
อืม นี่สองพันบาท เหลือหนึ่งพันแปดร้อยรวมส่งนะคะ
ค่ะ
เอฟ ซี
ให้ฟรีเลยนะคะ
มาดูเลย กระถางแรกเลย
กระถางแรกนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย
โอ้โห
บาทหมายเลขหนึ่งค่ะ
ดูความด่างของเขาค่ะ
ใช่แล้ว
กินขาดเลยนะคะนี่ กระถางเนี้ย
สวยงามนะคะสวยงาม
เบอร์หนึ่งค่ะนี่
เบอร์หนึ่งค่ะ ต่อไปห หนึ่งพันแปดร้อยบาทเบอร์สาม
อืมเบอร์สามก็สวย โอ้โห ดูชมพูเลย
สวย
สวยเหมือนกันดู
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยเบอร์
เบอร์
สอง โอ้
เบอร์สามค่ะ
กระถางเบอร์สาม <chuckles> เบอร์สามนะคะนี่
<laughs> ต่อไปนะคะหนึ่งพันแปดร้อยบาทเบอร์สี่ค่ะ
อื ม เบอร์สี่ก็งาม
ทรงสวยด้วยเนาะหนูเนาะทรงสวยด้วยนะ
เลือกไม่ถูกอีกแล้ว ค่ะพี่แหม่ม
อันนี้พี่ว่าต้องรอให้น้องกัดสีหน่อยหนึ่งนะคะแต่เขาด่างในเนื้อด่างสวยอยู่นะ
สวย อืมค่ะ
หนึ่งพันบาทเบอร์สี่ค่ะ
เบอร์สี่นะคะนี่
ต่อไปค่ะเออไม่ใช่หนึ่งพันนะ
หนึ่งพันแปดร้อย
หนึ่งพันแปดร้อยเนาะแปดร้อยติดใจหนึ่งพันบาทเหลือเกินหนึ่งพันแปดร้อยบาทเบอร์ห้าค่ะ
<chuckles> เบอร์ห้าค่ะนี่กระถางที่ห้า ใบใหญ่ๆเหมือนกัน
เบอร์ห้านะคะ
สวยเหมือนกัน
สวยสวยเหมือนกันเลย
นี่ค่ะโอ้ ความด่าง ด่างในเนื้อเลย
ใช่ค่ะ
อืม เบอร์ห้า
ต่อไป หนึ่งพันแปดร้อยบาทเบอร์หกค่ะเบอร์หก
เบอร์หก โอ้ เป็นไม้เขียวนะคะพี่แหม่มอืม
ไม้เขียวไม้เขียวด่างนะคะ
จ้ะ หนึ่งพันแปดร้อย เบอร์หก
เบอร์หกหนึ่งพันแปดอ้อหนึ่งพันแปดร้อยบาทเบอร์แปดกระถางสุดท้ายแล้วนะคะหนึ่งพันแปดร้อยบาทเบอร์แปดค่ะ
อ๋อ เบอร์แปดนี่ หนึ่งพันแปดร้อยนะคะ นี่ก็สวย
นี่ก็สวยนะคะสวยงามใช่แล้ว
ใบใหญ่ๆ เหมือนกันหมดเลย เลือกไม่ถูกนะคะ <chuckles>
เลือกไม่ถูกราคาก็ถูกลงมาด้วยต่อไปมาดูที่ราคา สองพันห้าร้อย บาทก็จะลดลงมากระถางละสองร้อยนะคะกระถางละสองร้อย
ค่ะพี่แหม่ม อืม ก็จะเหลืออยู่
สองพันสามร้อย บาทค่ะ
จาก สองพันห้าร้อย เหลือ สองพันสามร้อย
สองพันสามร้อยบาทรวมส่ง
นี่
อันนี้ สองพันสามร้อย บาทหมายเลขเจ็ด
เบอร์เจ็ดนะคะ กระถางนี้ โอ้ ดูดูใบใหม่ อันนี้ชมพูเนาะพี่แหม่ม
จ้าน้องจะเป็นชมพูแหละอันนี้ชมพู
อืม
ดูใบใหม่ด่างสวยนะใบแตกมาใหม่ก็ด่างสวยด้วยนะคะต้นนี้
สวยนะคะเนี่ย เนี่ย ชมพูจ๋ามาเลยเนี่ย
ต้นนี้สวยแหละ
สองพันสาม
สองพันสามร้อย บาท
เบอร์เจ็ดนะคะนี่อ่ะ
เบอร์เจ็ดนะคะเบอร์เจ็ด
แคปเลยนะคะสี่
ค่ะ สองพันสามร้อย บาทเบอร์เก้านะคะเป็นไม้ในตะกร้านะคะเบอร์เก้า
เบอร์เก้า อืม นี่ ด่างแบบนี้
ค่ะ ค่ะด่างแบบนี้
เอาตะกร้าเขียวไปเลย <chuckles>
ใช่ สองพันสามร้อย บาทเบอร์สิบค่ะเป็นไม้ส้มนะคะไม้ส้ม
โอ้ เบอร์สิบนี่คือแบบไม่ต้องลุ้นค่ะ ชัดเลย
ชัดเลยค่ะด่างมาชัดเจนแล้วนะคะสวยมาก
สวยมาก นี่เบอร์สิบ
สองพันสามร้อย บาทเบอร์สิบค่ะเบอร์สิบ
เบอร์สิบนะคะ นี่ เอฟ ซี โอ้โห
สวยมากไม้ส้มไม้ส้ม
ไม้ส้มนะคะอืม
หายากไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยมีเลยแบบนี้นะคะ
ค่ะพี่แหม่ม นี่เก็บได้เก็บเลยนะคะหรือว่า
ต่อไป สองพันห้าร้อย บาทเบอร์สิบสอง
สองพัน
อู้อันนี้ก็สวยเด้
สองพันสามร้อย
อ สองพันสามร้อย บาท
<chuckles>
<laughs> เอาราคาข้างกระถางเลยไหมคะก็ลืม
<chuckles> สองพันสามร้อย
สองพันสามร้อยบาทเบอร์สิบสองค่ะ
เบอร์สิบสองนะคะ นี่สิบสาม เออสิบสอง สวย
ทรงสวยดูใบยอดเข้ามา
ทรงสวยดูชมพูแบบ
ใบยอดด่างดีด้วยนะ
อืม
อ่าฮะสองพันสามร้อยบาทหมายเลขสิบสองนะคะเอฟ
น่าเก็บน่าเก็บ นี่
ซี
น่าเก็บมากเบอร์สิบสองนะคะ
ค่ะ ต่อไป สองพันสามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
เบอร์สิบเอ็ดนี่ก็สวยเหมือนกัน
สิบเอ็ดนี่ก็สวย
เป็นไม้ต่อหรือเปล่าคะพี่แหม่มอ๋อ
เป็นไม้ตอค่ะ ยกยอดไว้ ยกยอดไว้นะคะ
นี่ ดูความด่างของเขาหน่อยแบบ โอ้
ใช่ แล้วก็ใบนี้มาก็แบบสวยอะด่างสวยเลย
สวยเลย
นะคะ จริงๆอะเย็นเย็นอะชมพูเมื่อเช้าชมพูกว่านี้ แต่ณวันนี้บ่ายโมง
อ๋อ
<laughs> ความชมพูน้องไม่เหลือหรอแล้วแหละ
แดด อ๋อค่ะ
แม่ค้ายังเขียวเลย
<chuckles> ยังสวยเหมือนเดิม ยังสวยเหมือนเดิม <chuckles>
หนึ่ง สองพันสามร้อยบาทเบอร์สิบเอ็ดค่ะ
เบอร์สิบเอ็ดนะคะนี่
ค่ะ ต่อไป สองพันสามร้อยบาทเบอร์สิบสามค่ะ
เบอร์สิบสามโอ้ งานดีเลยนะคะ เบอร์สิบสาม
งานดีนะคะ อันนี้
นี่
นี่ดูแบบนี้เลยนะคะ
ป๊าดดูดูโอ้โห
นี่ค่ะ ปฏิโทปฏิเทนะคะ
อืม
สองพันสามร้อยบาทเบอร์สิบสามค่ะ
ดูใบนี้ โอ้โห เบอร์สิบสามมารีบเลยค่ะ
สวยสวยนะ ตอนนี้ใช้ได้
จาก สองพันห้าร้อย เหลือ สองพันสามร้อยเท่านั้นเอง
ค่ะ
เอฟ ซี
ใบใบใบรองยอดนี่ใหญ่สวยแล้ว ได้ฟอร์มแล้วนะคะ
ค่ะพี่แหม่ม สวยมาก
ต่อไป สองพันสามร้อยบาทเบอร์สิบสี่ค่ะ
อื ม เบอร์สิบสี่ก็ดูฟอร์ม โอ้โห
ค่ะดูฟอร์ม น้องเป็นชมพูนะคะไม้ชมพูค่ะ
สวยมาก ดูค่ะ โอ้โห ด่างแบบ เนี่ย ฟอร์มก็สวยนะคะ
สวยงามนะคะสวยงามนะคะ สองพันสามร้อยบาท หมายเลขสิบสี่จ้า
หมายเลขสิบสี่
ต่อไป สองพันสามร้อยบาท หมายเลขสิบห้าค่ะ
อืม หมายเลขสิบห้าก็
เป็นไม้รหัส แอล สิบห้า นะคะแอล สิบห้า
อ๋อ มีรหัสนี่ มีรหัส
ค่ะ มีรหัส มีโค้ดนะคะ
ดูความงามก่อน ดูความงาม
ดูความงามของน้อง
อือหือ
แบบนี้ แบบนี้
แบบนี้นะคะ โอ้ โหน่าเก็บมาก
สวยเด้อต้นนี้ ไป
ออกส
ไป้เปลี่ยนกระถางค่ะ
มๆ
ไปเปลี่ยนกระถางแล้วก็ปลูกให้แบบว่าปิดรากลงกว่านี้นะคะ
อืมค่ะพี่แหม่ม
น้องสวย น้องสวยทุกใบเลย
สวยจริงเนี่ย
ในราคา สองพันสามร้อย บาท หมายเลข สิบห้า
อืม เบอร์สิบห้านะคะ
แอล สิบห้า
แอล สิบห้าด้วย มีรหัสด้วยนะคะ
ค่ะ มีรหัสค่ะ ไม้รหัสค่ะ อันนี้ ต่อไปค่ะ สองพันสามร้อย บาท หมายเลข สิบหกค่ะ
หมายเลขสิบหก โอ้ยนี่ก็
พี่ชอบทรงเขาจังเลย ใบอะ
เนาะ ใบเขาจะแบบ
ใบดราก้อนนะเนี่ย ดู
อืม ดู ดูความสวยของเขา
น้องชมพูกว่านี้เด้อ เมื่อเช้าน้องชมพูเลยนะคะ
อืมค่ะ พี่แหม่ม
พี่เห็นความเป็นชมพูเลย แต่นี่แดดร้อนนิดหนึ่ง สีก็จะซอฟต์ลงนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะอืม น่าเก็บมากเลย
สองพันห้าร้อย บาท หมายเลข สิบเจ็ด ค่ะ
โอ้ย เบอร์สิบเจ็ด นี่ก็สวย
นี่ก็สวยฟอร์มสวย เนอะ
ฟอร์มก็สวยนะคะ
ฟอร์มไม้สวย
ลายก็สวยดู อือหือ เบอร์สิบเจ็ด
เบอร์สิบเจ็ดนะคะ เบอร์สิบเจ็ด
สองพันสามร้อยนะคะ
ค่ะ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้น ต่อไป สองพันสามร้อย บาท เบอร์สิบแปดค่ะ
เบอร์สิบแปด โอ้ อันนี้เขาจะออกแบบชมพู
ชมพูนะคะ
โอ้ นี่อย่างนี้เลย
เบอร์สิบแปดนะคะ เบอร์สิบแปด
ฟอร์มก็สวยนะคะนี่ เบอร์สิบแปด
ต่อไป สิบเก้า กระถางสุดท้าย สองพันสามร้อย
เบอร์
บาท เบอร์สิบเก้า
เบอร์สิบเก้า คล้ายๆกันเลยนี่
คล้ายๆนะคะ
นะคะ
ฟอร์มฟอร์ม
อืม
ฟอร์มไม้เมล็ดที่เดียวกันค่ะ ไม้เมล็ดที่เดียวกัน
จ้า นี่ดูความสวยของเขา
อย่างนี้ค่ะ
สวยมากเลย
ชมพูด่างในเนื้อนะคะ เบอร์สิบเก้าค่ะเบอร์สิบเก้า
นี่ จากราคา สองพันห้าร้อยเลยอยู่
จากราคาสองพันห้าร้อย ค่ะ
สองพันสามร้อย
เหลือสองพันสามร้อย บาท
มี
ใช้ได้เลยนะคะ ในราคา สองพันสามร้อยบาทเก็บได้เลย
เนาะพี่แหม่มเนี่ย เก็บนะคะ เอฟซีเนี่ย
อันนี้ก็เก็บได้นะคะอันนี้ก็สวย
ออกส้ม
นี่ก็สวย อันนั้นน่าจะเป็นลูกพลอยชมพู
อืม
แต่ว่าอ่ามันหาย
อ๋อ
เนี่ยมันเป็นไม้รหัสที่เขาเขียนไว้แล้วมันหายอ่ะ
น่าจะใช่แน่เลยพี่แหม่ม
ใช่ค่ะ
นี่ลูกพลอยชมพูแน่เลย
อือฮึ อันนี้ก็ อันนี้ก็โอเคอ่ะ ดูใบนี่ก็สวยนะคะ
ค่ะ สวยหมดเลย
ต่อไปเชลฟ์นี้นะคะ
ไหนเอ่ย
สุดท้ายที่เชลฟ์นี้กัน
นี่ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้
ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท เราก็จะมาเหลือที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ
นี่จากพันหกเหลืออยู่พันสี่ร้อย
จากพันหกร้อย นะคะเหลือ พันสี่ร้อยนะคะ
พันสี่ร้อยนี่คือรวมส่งแล้วนะคะ
สี่ร้อย รวมส่งค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยรวมส่งแล้วนะคะ
ค่ะพี่แหม่ม นี่
กระถางใหญ่ๆ บึ้ม
กระถางนี้ก่อนเลยดู
ๆค่ะ ดูดู
ความสวยของน้องนะคะ
หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หมายเลขห้าค่ะ
นี่เบอร์ห้าค่ะ กระถางนี้ แคปเลยรีบเลยนะคะ ราคาคลิปนี้
ใช่แล้ว
ลดแล้วก็ไม้ก็สวย
ไม้สวยนะคะ ไม่ได้ลดเพราะว่าไม้ไม่สวยนะคะ ลด ลด ลดคืนกำไรให้ลูกค้านะคะ
ค่ะพี่แหม่ม
คลิปนี้คลิปเดียว หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หมายเลขหนึ่งค่ะ
นี่เบอร์หนึ่ง โอ้ ใบยาว
หนึ่งพันสี่ร้อยบาทหมายเลขหนึ่งค่ะ
ๆไม้เขียว ด่างนะพี่เนาะ
เขียวด่างนะคะ ทรงทรงสวยนะคะ
ค่ะ
ทรงสวยอยู่
ฟอร์มสวย
นะคะ ฟอร์มสวย ต่อไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาท หมายเลขหนึ่งค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย
ค่ะ
เบอร์หนึ่งกระถางนี้
เบอร์หนึ่งค่ะ
อืม เขาออกพื้นอะไรอ่ะพี่แหม่ม
ออกเป็นพื้น พื้นส้ม
ส้ม
พื้นส้มค่ะ
อืมจ้ะ
แล้วก็ลายใบอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบบลูกผสมของทับทิม แต่ว่าสีเพิ่งออกค่ะ
อ๋อ ค่ะพี่แหม่ม
สีเพิ่งออกใบยอดนี้ค่ะ
สวยมากเลยนะนี่สวย
จะเป็นด่างแบบนี้นะคะ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย
อืม
บาท หมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่ง
ต่อไปนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
โอ้
หมายเลขสี่นะคะหมายเลขสี่
หมายเลขสี่ หมายเลขสี่ก็สวย
น้องจะเป็นเขียวอ่อน เขียวอ่อนชมพูม่วงนะคะ เขียวอ่อนชมพูม่วงนะคะ
อืม พื้นเขาเป็นเขียวอ่อนแล้วก็ด่างชมพูม่วง
ใช่ค่ะ พื้นใบเขียวอ่อนชมพูด่างม่วงเนาะ อันนี้
สวยค่ะ โอ้ น่าเก็บ
ไม้เขียวอ่อนสวยนะคะ ต่อไป
น่าเก็บมาก
กระถางสุดท้ายของวันนี้จาก หนึ่ง พันแปดร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
เหลือ หนึ่งพันหกร้อย บาทรวมส่งค่ะ
นี่ จากพันแปด
เป็นทรง
เหลือพันหก
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ ทรงใบผักกาดนะคะ ทรงใบผักกาดด่างเขียวเหลืองนะคะ
อืม
เขียวเหลือง
ทรงใบผักกาดนี่เขาสวยแบบมีเอกลักษณ์มากเลยนะคะพี่
ใช่ค่ะ สวย สวย สวยดูดีอ่ะ สวยแบบ
ค่ะพี่แหม่ม
มองไม่เบื่อเลยนะคะ
อืมดู
ทรงสวยประมาณนี้นะคะ เหลือ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะอ้อหนึ่งพันสี่ร้อย
หนึ่งพัน
บาทค่ะ
ไม่ใช่ หนึ่งจาก
ไหน
พันแปด
อ๋อ เหลือ หนึ่งพันหกร้อย ถูกแล้ว
<laughs> จาก พันแปด เหลือ หนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
นะคะนี่
นะคะ เป็นคำพูดอันนี้นะ คำพูดสุดท้ายนะคะ
<chuckles>
เหลือหนึ่งพันหกร้อย
นี่
บาทค่ะ กระถางนี้ ไม้ฟอร์มฟอร์มใหญ่แล้วนะคะ
สวยมาก
ไม้ได้ฟอร์มแล้วนะคะ
ค่ะพี่แหม่ม โอเค
โอเคเลยนะคะ
ต่อไป
ต่อไปหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วใช่ไหมคะ <chuckles>
ค่ะ คลิปลดราคาของเราก็มีประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซีอืม
สวยทุกต้น สวยทุกต้นนะคะ คุ้มค่ามาก
แบบเนี้ย อย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห แล้วคือลดราคาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่แหม่มจัดโปรให้ เอฟซี
จัดโปรให้
นะให้ลูกค้านะคะ
แอล สิบห้า
เนี่ย
นี่สวย สวยจริง
สวยเนี่ยน่าเก็บมากเลยนะคะ
น่าเก็บมาก แอล สิบห้า
รีบเลยนะคะ
เชียร์ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ก็สวย
จริงค่ะ
แล้วไม้ส้มก็โอเคนะคะ
ใช่ ไม้ส้ม
ถ้าอยู่เดี่ยวๆน้องจะสวยมากเลย น้องจะสวยมาก
อืม นี่นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ
ก็
ชอบแบบไหนเนาะพี่แหม่มเนาะ
จ้ะ ชอบแบบไหนก็จัดมาได้เลยนะคะ
<chuckles>
สำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะพี่แหม่ม
ก็ขอลากันไปเท่านี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
วันนี้มีคลิปให้ชมถึงสองคลิปเช้าบ่ายเลย ก็
ค่ะ
ฝาก เอ่อ กดติดตามนะคะ สำหรับ เอ่อ ช่องมือใหม่ลุยสวน แล้วก็ฝาก เอ่อ ฝากอุดหนุนแม่ค้าเยอะๆ
ค่ะ <chuckles>
นะ <laughs> แล้วก็ประมาณถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นไปได้ก็ซื้อแล้วจะได้จัดส่งก่อนที่จะเป็นวันหยุดปีใหม่เนาะ
อืม ค่ะ
เราจะได้ส่งไปว่าไม้จะได้ไม่ค้าง
แต่ว่า อาทิตย์หน้าใช่ไหม
อาทิตย์หน้าก็ยังทันนะ พี่หมายว่ายังทันค่ะ
ค่ะได้อยู่
ยังได้อีกจ้ะ
วันพุธ
วันพุธหน้ายังได้อีกอาทิตย์
จ้ะ
ยังได้อีกวันหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราค่อยมาส่งท้ายปีกันกับรอบหน้า
ใช่แล้วดูซิว่าเราจะมีอะไรให้ลูกค้าอีกบ้างนะคะ ในวันนั้นนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ไม้สวยๆก็ฝากด้วยนะคะ
ค่ะพี่แหม่ม
ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ดูแลกันมาตั้งแต่แรกๆจนถึงทุกวันนี้นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ